อีสานบ้านนาอเมริกาบ้านนอกสวัสดีตอนค่ำจ้ะเวลาขนาดนี้สองทุ่มพี่น้องสองทุ่มบ้านลุงแดงจ้า พระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกดินกำลังจ้ะกำลังตกจ้ะนู่นอยู่ตรงนู้นพี่น้องเอ้ยเออวันนี้ลุงแดงไปไหนมาบ้างอากาศก็เริ่มร้อนพี่น้อง สวัสดีทักทายพี่น้องเนาะผู้ใดผ่านไปผ่านมาเข้ามาเยี่ยมชมเยี่ยมยามบ้านลุงแดงก็ขอบคุณมากจ้าอ่ะมาดูลุงแดงสิลุงแดงมาทำอะไร ดูทีวีเหมือนเดิม
เบิ่งทีวี
ดูทีวีสายตายาวเหมือนเดิมพี่น้องผมบอกย่างกวางอ่ะลุงแดงมื้อนี้ไปใส่มาแน่ลุงแดง
อ่า สวัสดีครับ โอ้ไป Home Depot ไป
ไปทำไมโฮมดิโป
เออไป order window กับประตู
จะไปออเดอร์ออเดอร์ประตูหน้าต่างพี่น้องปรากฏว่าเขาอ่ะ
หน้าต่างมาใส่
estimate มาเฉพาะหน้าต่างห้าอัน ตกอันหนึ่ง
อ่าฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเหรียญพะนะป้าดพี่น้องโอ้ยก็เลยถอยจากเลยพี่น้องยังไม่ไปจ้ะเพราะว่าวันนี้เอ่อเขาเรียกอะไร
เออมัน
supervisor ไม่อยู่เนาะเขาก็สิได้คำปรึกษาที่
อืม
ที่บ่ถูกต้องปานใดเขาก็แนะนำว่าให้กลับไปอีกพรุ่งนี้เนาะว่าเออให้ไปคุยกับ supervisor ว่าบางทีเราจะเออเอาอันนั้นลดอันนั้นแน่อันนี้หน่อยหน่อยมันก็ตัวใดมันถือก่อนพี่น้อง
อืม
เออมันแพงนะมันตัวนี่แหละพี่น้องประตูหน้าต่าง เนื่องจากทำไมถึงแพง เนื่องจากบ้านลุงแดงอยู่ในเขตไฟไหม้จ้ะไฟป่าเขาสั่นว่า อืม ก็เลยต้อง require กระจก อันกันความร้อนต้านทานความร้อนว่าสั่นว่า อืมพี่น้องมันก็เลยแพงเพราะว่ากระจกตัวนี้แหละ ถ้าหน้าต่างประตูทั่วไปมันก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเอามาใส่เขาก็บ่บ่เซ็นผ่านให้ว่าสั่นเขาพี่น้องเออก็เลยก็เลยต้อง
ต้องไปตาม
ไปตามโค้ดเขา ก็เลยต้องแพงนิดนึง ช่วงนี้บ้านลุงแดงก็ไม่ได้ทำอะไรจ้ะกะ รอ four way inspect four way inspect คืออย่างพี่น้อง เออ เขาจะไม่ inspect อีกเทื่อนึงก็คือว่า
ใส่น้ำใส่ไฟใส่
เออใส่ประตูหน้าต่าง
window ทั้งหมด
แล้วก็ใส่ไอ้ฝาทั้งนอกอะพี่น้อง เออ แล้วก็วิ่งสายไฟ แลนท่อน้ำสายไฟมันยังเร็วนั่นแหละเขาก็จะไม่ inspect เออเท่านั้นถ้าผ่านหมดแล้วก็จะดำเนินขั้นตอนการต่อไปเนาะ ถ้าผ่านหมด
Insulation ซีบา
เออ ถ้าผ่านหมดแล้วก็ใส่เอ่อ insulation หรือว่าฉนวนอ่าทนความร้อนความเย็นเนาะฉนวนร้อนเย็นลงไป แล้วก็เอ่อเอา แล้วก็ปิดไอ้ฝาพี่น้อง ปิดฝาที่มัน นี่แหละใส่สายไฟมันยังเราปิดหลังจากนั้นก็สิเริ่มทาทรงทาสีมันยังก็ว่าไปละพี่น้องเออตามขั้นตอนเขาเนาะเออ ก็ยากพอสมควรพี่น้องหลายขั้นตอนเนาะ นู่นพระอาทิตย์กำลังจะตกดินย้อนแสงนิดหน่อยพี่น้องอืม สองทุ่มพี่น้องสองทุ่มนิดๆสองทุ่มหานาทีสิบนาทีประมาณนี้แหละพี่น้อง หน้าร้อนจะเข้าหน้าร้อนเนาะอันนี้ก็ ก็มืดไวอยู่ แต่ขันเขาน้ำห้อนอีหลีนี่พี่น้อง สามทุ่มสามทุ่มนี่แหละจังว่าสิตกแบบนี้อ่ะวันนี้ก็หอมปากหอมคอเช่นเคยมาอัปเดต นิดๆหน่อยๆว่าเป็นอย่างอ้าช่วงนี้คือบ้านลุงแดงคือบ่เห็นอัปเดตแถวสั้นอืมก็ถ่ายอยู่พี่น้อง <laughs> ถ่ายไปออเดอร์ประตูหน้าต่างนี่แหละพี่น้องไปตามขั้นตอนเนาะใช้เวลาวันนี้ออเดอร์แล้วก็บ่แม่นว่าสิได้เลยได้อพี่น้องประตูหน้าต่างนี่เออต้องรออีกประมาณอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์หรือแล้วแต่เขาเออหรือว่าเป็นเดือนอิหยังก็ว่าไปเลยพี่น้อง
สี่สิบ
เพราะว่ามันเป็นออเดอร์พิเศษเนาะ ต้องแบบ เออตัดตามไซส์ตามขนาดประตูหน้าต่างบ้านเราที่มีวาสันเถาะมันก็เลย อืม ใช้เวลานิดนึงเนาะ อ่ะ ลุงแดงสวัสดี bye bye หน่อย
See you.
จ้า see you next video จ้า สวัสดีจ้า